ยายกระติกซ้อมพุทโธ สมมุติสถานการณ์ว่าโลกจะแตกอีกห้านาที ทำยังไงไฟประไลกันจะมา เลยให้ซ้อมอีกห้านาทีจะทำอะไร จะเอาเงินทองไปไหม จอยจัด จะเอาบ้านไปไหม จอย จะเอาหยัง เหลืออย่างเดียวที่เอาไปได้คือพุทโธ เลยให้ซ้อม เหลืออีกสองนาที เหลืออีกหนึ่งนาที ให้เห็นพระพุทธรูปอยู่ในตาด้วยหลับตาพร้อมไม่เห็นพระ คิดถึงพระธาตุศรีคุณ พุทโธ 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 คิดถึงพระธาตุศรีคุณ คิดถึงพระพุทธรูปองค์ใหญ่